บทที่ 2 แด่คุณเค ซึ่งเหนื่อยล้ากับการหางาน คุณเค ผมขอโทษที่ทำอะไรลงไปโดยไม่คิด ผมเพียงต้องการชวนให้คุณช่วยเขียนคำนิยม เพราะอยากรู้ความรู้สึกของคนที่อยู่ระหว่างเตรียมตัวสมัครงาน ซึ่งไม่ได้คำนึงว่านั่นจะเป็นการทำร้ายจิตใจของคุณ คุณเขียนข้อความถึงผมไว้หลังแผ่นกระดาษว่า หลังจากผ่านพ้นชีวิตการสอบที่ยากลำบากไปแล้ว ก็คือชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยที่ได้เข้าไปพร้อมกับความฝันอันเต็มเปี่ยม แต่พอเรียนจบออกมา ไม่นึกไม่ฝันมาก่อนว่าจะต้องใช้เวลานานกว่านั้นในการหางานทำ และอาจารย์ถามว่ารู้สึกเสียใจไหมที่ยังไม่มีโอกาสเรียนรู้ความทุกข์ใจ อย่างเรื่องเงินเดือนก้อนแรก ที่ทำงานแรก ปัญหาความสัมพันธ์ในที่ทำงาน อย่างในหนังสือเล่มนี้บอกไหม และเคยคิดถึงความรู้สึกเจ็บปวดกับการสูญเสียช่วงเวลาความเป็นหนุ่มสาวบ้างหรือเปล่า ที่เราต้องใช้ความอดทนอ่านหนังสือในช่วงเวลาสอบ และเผชิญชะตาชีวิตในประเทศที่ไม่มีความเท่าเทียมและไม่เป็นธรรมบ้างไหม คุณเคครับ ขอโทษด้วยที่ผมไม่ได้คำนึงถึงเรื่องนี้เลย ตอนนี้จึงเป็นทั้งจดหมายขอโทษ อันเนื่องจากความตื้นเขินของผม และจดหมายให้กำลังใจคุณเคไม่ให้ละทิ้งความกล้าหาญ หวังว่าคุณจะได้อ่านก่อนจะสายเกินการ แน่นอนว่าผมเองก็รู้อยู่เต็มอกว่าสังคมเรามีความขัดแย้งและไม่เท่าเทียมกันเพียงใด เรื่องนี้ทำให้ผมนึกถึงกฎของพาเรโตในวงเล็บ Pareto's Law ที่อ่านจากชมรมของมหาวิทยาลัยในปีคริสต์ศักราช 1980 เราเรียกหลักการนี้กันว่ากฎ 20-80 ซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับความไม่เท่าเทียมกันเชิงเศรษฐศาสตร์ กล่าวคือ คนที่มีรายได้น้อยจำนวน 80% คือคนที่หารายได้ให้คนรวยอีก 20% ที่เหลือ ซึ่งเมื่อ 30 ปีผ่านไป เมื่อไม่นานมานี้มีกลุ่มคนที่เรียกตัวเองว่าในเครื่องหมายคำพูด Occupy Wall Street ของทางฝั่งอเมริกาและทางฝั่งยุโรป ได้ออกมาเดินขบวนชูป้ายประท้วงว่า เราคือแรงงาน 99% นั้น เราเพิ่มจำนวนมากขึ้น ซึ่งนั่นหมายความว่าขณะนี้ คนรวยเหลือเพียง 1% เท่านั้น แม้ผมจะไม่รู้ว่าเป็นข้อมูลจริงทางสถิติหรือไม่ แต่ดูเหมือนว่าความไม่สมดุลทางสังคมที่เปลี่ยนแปลงจาก 20 ต่อ 80 กลายมาเป็น 1 ต่อ 99 จะห่างกันมากจนน่าเป็นห่วงจริงๆ เศรษฐกิจของเกาหลีตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช 2000 เป็นต้นมา มีอัตราการเจริญเติบโตอย่างสม่ำเสมอ จึงต้องการพลังของคนรุ่นใหม่อย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้การหางานไม่ใช่เรื่องยาก แต่เพียงไม่กี่ปีต่อมา การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจก็ไม่เป็นเหมือนเก่า งานใหม่ๆไม่เพิ่มมากขึ้นเท่าที่ควรจะเป็น คนหนุ่มสาวที่เกิดในช่วงรายได้ประชาชาติสูง ที่ตั้งความหวังเกี่ยวกับอาชีพไว้สูง จึงไม่สามารถหางานได้เหมือนเมื่อก่อน และเป็นความจริงที่เจ็บปวดแสนสาหัสที่เพิ่งเปิดเผย ปัจจุบันผู้นำประเทศมักคำนึงถึงการเลือกตั้งและผลประโยชน์ส่วนตัวก่อน แทนที่จะช่วยกันระดมความคิด เพื่อสร้างงานใหม่ๆให้เพิ่มมากขึ้น ทว่าพวกเขาเหล่านั้นกลับสนใจแต่การรักษาอิทธิพลและอำนาจ ขณะที่คาดเดาสถานการณ์ด้วยการถกเถียงกันบนเก้าอี้ แก้ปัญหาที่ปลายเหตุเท่านั้น ซึ่งส่งผลให้ความทุกข์ใจของคุณเคยิ่งเพิ่มมากขึ้น ผมคิดว่าเราต้องเปลี่ยนแปลง รวมพลัง และช่วยกันทำเท่าที่ทำได้ ไม่ใช่รอให้ผู้มีอำนาจข้างบนคอยแก้ไขให้ ซึ่งแม้จะแก้ไขความไม่เท่าเทียมกันในโครงสร้างสังคมได้แล้ว ก็ยังต้องมีการเปลี่ยนแปลงอีกอย่างหนึ่ง นั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงตัวเราเอง ถ้าหากผู้ป่วยไม่มุ่งมั่นที่จะลุกขึ้นด้วยตัวเอง แม้หมอผ่าตัดผู้เชี่ยวชาญจะช่วยผ่าตัดก้อนมะเร็งออกให้ได้สำเร็จ ทว่าร่างกายคงยากที่จะกลับมาแข็งแรงอีกครั้ง แต่ขอให้คุณเข้าใจด้วยว่า ผมไม่สามารถแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจและการเมือง เพื่อคลี่คลายปัญหาสังคมได้หมดด้วยจดหมายเพียงฉบับเดียว ซึ่งหลังจากนี้ผมจะขอกลับมาพูดถึงเรื่องของคุณเคอีกครั้ง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าผมมองข้ามเรื่องราวเหล่านี้ แล้วบอกว่าประเทศเราไร้ปัญหา หรือสรุปว่าทุกปัญหาของคุณเคนั้นเกิดขึ้นมาเพราะความบกพร่องของตัวคุณเคเอง เมื่อไม่นานมานี้ผมได้เดินทางไปยังเมืองเฉิงตู และได้ฟังเรื่องราวของต้นไผ่เหมาจู ในวงเล็บ ไผ่ขน ว่าหลังจากหว่านเมล็ดพันธุ์แล้วมันจะไม่งอกหน่ออ่อน หรือเกิดมีความเปลี่ยนแปลงใดๆเลย ตลอดเวลา 5 ปี จนกระทั่งเกือบครบรอบปีที่ 5 ไผ่เหมาจูจะเริ่มงอกหน่ออ่อนออกมาทีละหลายสิบเซนภายในวันเดียว และเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว จนกระทั่งลำต้นสูงเกือบ 25 เมตร มันน่าอัศจรรย์ใช่ไหมครับ ซึ่งนั่นไม่ได้หมายความว่าตลอดเวลา 5 ปีที่ผ่านมาไผ่เหมาจูจะไม่เติบโต เพียงแต่มันเลี้ยงรากอยู่ใต้ดิน และเตรียมความพร้อมอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพื่อเติบโตแบบก้าวกระโดด ยามเมื่อถึงเวลา และเมื่อช่วงเวลานั้นมาถึงก็เติบโตสูงกว่าพืชพันธุ์ชนิดอื่นๆ ผมคิดว่าชีวิตคนเราก็คล้ายกับไผ่เหมาจูมาก แต่ถ้าไม่เห็นภาพชัด ผมอยากให้คุณลองต้มน้ำดู ถ้าถึงจุดเดือด 100 องศาแล้ว ต่อให้คุณเร่งไฟเพิ่มยังไง อุณหภูมิก็จะไม่สูงไปกว่านี้แล้ว และถ้าปิดไฟตอนนั้น น้ำก็จะเย็นลง แต่ถ้าคุณเร่งไฟสม่ำเสมออย่างต่อเนื่อง ไม่นานน้ำก็จะเปลี่ยนสภาพและเป็นไอ ระเหยขึ้นไปในอากาศ ดังนั้นเพื่อการเติบโตแบบก้าวกระโดด คุณต้องอดทนรอให้ช่วงเวลาที่ล้มเหลวผ่านพ้นไป ด้วยเหตุนี้เอง ความสำเร็จจึงดูเหมือนยาก เพราะถ้าผลลัพธ์ของความสำเร็จสามารถเห็นอยู่เบื้องหน้า แล้วรู้ว่าจะได้ผลตอบแทนกลับมา10 เท่า เท่ากับที่พยายามลงแรงไปเท่ากัน แล้วใครจะไม่พยายามล่ะ แต่ปัจจุบันไม่ใช่แบบนั้น ผมจึงลองเปรียบเทียบชีวิตกับน้ำเดือด 100 องศา ว่าแม้คุณจะพยายามเร่งไฟแรงขึ้นแค่ไหน จุดเดือดก็จะไม่เปลี่ยนแปลง ดังนั้นคนส่วนใหญ่เมื่อพยายามมาถึงจุดนี้แล้ว สุดท้ายก็มักล้มเลิก ทว่ามีคนส่วนน้อยที่ยอมเหงื่อไหลไคลย้อยและอดทนอยู่ในช่วงเวลานี้อย่างสงบ จนในที่สุดก็ได้ลิ้มรสชาติที่หวานหอมของความสำเร็จ คุณเค ผมขอให้คุณอดทน คุณคือไผ่เหมาจู คุณคือน้ำร้อนที่ถึงจุดเดือด ผมว่าเราทุกคนล้วนรอคอย โอกาส ซึ่งคงจะดีไม่น้อย ถ้าโอกาสนั้นเปรียบเสมือนมนต์วิเศษ สามารถพลิกชีวิตให้ดีขึ้นได้ในพริบตา แต่ว่าคนส่วนใหญ่มักบ่นว่าตัวเองไม่เคยมีโอกาสแบบนั้น ทว่าแท้จริงแล้ว โอกาสมีความหมายอีกอย่างว่าการเตรียมพร้อม เพราะโอกาสที่มาถึงโดยที่ไม่เตรียมพร้อม มักจะลอยหายไปอย่างว่างเปล่า หรืออาจมาถึงแล้ว แต่คุณมองข้ามและปล่อยผ่านไปโดยไม่ลงมือทำอะไร แต่ว่าเมื่อคุณฝึกเตรียมพร้อมอย่างค่อยเป็นค่อยไป และพร้อมที่จะไขว่คว้ามัน โอกาสเพียงเล็กน้อย ก็อาจนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่ได้ ทุกๆ1ปีจะมี1วันตามปฏิทินสุริยคติที่ดวงอาทิตย์จะขึ้นสูง และช่วงเวลากลางวันยาวนานที่สุด แต่ทุกคนรู้ดีว่าวันนั้นไม่ใช่วันที่ร้อนที่สุด และหลังจากวันนั้นแสงแดดจะแผดเผาพื้นโลกอย่างต่อเนื่อง ก่อนจะเดินทางมาถึงวันที่อากาศร้อนที่สุดในอีก2เดือนต่อมา น่าแปลกไหมที่แม้ในเดือนที่กลางวันยาวนานและดวงอาทิตย์ขึ้นสูงสุด กลับไม่ใช่วันที่ร้อนที่สุดของปี แต่ว่าก็ไม่มีเหตุผลอะไรทำให้ดวงอาทิตย์สิ้นหวังหรือล้มเลิก และยังคงสาดแสงแรงกล้าต่อไป ดังนั้นช่วงเวลาที่โอกาสยังมาไม่ถึง จึงถือเป็นโอกาสที่ดีที่สุด จงเตรียมตัวให้พร้อมเหมือนไผ่เหมาจู น้ำเดือด และดวงอาทิตย์ ทว่ายังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมกังวลว่าคุณเคอาจสับสนและกำลังมองหาบันไดเลื่อนของชีวิต ตัวอย่างเช่น บริษัทที่สัญญาว่าจะให้ความมั่นคงกับพนักงานไปตลอดชีวิต หรือใบรับรองความเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ซึ่งถ้าก้าวแรกมั่นคงแล้ว บันไดเลื่อนจะพาคุณมุ่งสู่จุดมุ่งหมายได้ในเวลาอันสั้น แต่ความจริงแล้วก็คือชีวิตคนเราไม่มีบันไดเลื่อน ผมอยากให้คุณเค ลองศึกษาบริษัทหรือวิชาชีพที่เคยรู้สึกอิจฉา ซึ่งภายในองค์กรดังกล่าว ก็เต็มไปด้วยความทุกข์และการแข่งขันสูงเพื่อความอยู่รอดเช่นกัน ดังนั้นที่ทำงานจึงไม่ใช่บันไดเลื่อนที่จะพาคุณไปยังจุดหมายได้ในเวลาอันสั้น แต่เป็นเหมือนบันไดที่ต้องก้าวขึ้นไปทีละก้าว พร้อมกับค้นหาคุณค่าของตัวเองในช่วงเวลาดังกล่าว ด้วยเหตุนี้ผมจึงอยากขอให้คุณเค ลองขึ้นรถประจำทางสายชีวิตดู ตอนขึ้นไม่แน่ว่าคุณเคอาจต้องยืนอยู่คนเดียวสักพัก ขณะที่ทุกคนต่างมีที่นั่งหมดแล้ว ช่วงเวลานั้นคุณจะกลายเป็นจุดเด่น แต่จำเป็นด้วยหรือที่คุณต้องรู้สึกขัดเขินคนที่นั่งอยู่ เพราะคนที่นั่งอยู่ก็ไม่ได้รู้สึกขบขันคนที่ต้องยืน และรถประจำทางก็ยังคงวิ่งไปตามเส้นทางเพื่อมุ่งสู่เป้าหมายของเรา และถึงแม้ตอนนี้คุณเคจะว่างงาน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าชีวิตจะหยุดนิ่งตามไปด้วย รถประจำทางสายชีวิตยังคงวิ่งอยู่อย่างต่อเนื่อง เพียงแต่คุณยืนอยู่ จึงอาจรู้สึกทุกข์ทรมานกว่าคนที่นั่ง จงอย่าเขินอายที่ตัวเองต้องยืน และจงอย่าขุ่นเคืองคนที่ได้นั่ง แต่ถ้าคุณอยากนั่งจริงๆ ขอให้คุณลงจากรถประจำทาง และรอรถคันใหม่ที่มีเก้าอี้ว่างคันต่อไป และถ้าจำเป็นจริงๆ ก็ขอให้ขึ้นรถประจำทางที่ต้นสาย ซึ่งผมหมายความว่าให้คุณกลับไปยังจุดเริ่มต้น และเตรียมตัวออกเดินทางครั้งใหม่ ซึ่งยังไม่สายเกินไปอย่างที่คิด เพราะขณะที่จรวดส่งดาวเทียมพุ่งเข้าสู่วงโคจรนั้น มันไม่สามารถนำดาวเทียมเข้าสู่วงโคจรได้สำเร็จด้วยจรวดเพียงท่อนเดียว การสลัดท่อนที่ 1 และท่อนที่ 2 ทิ้งไป หลังจากเผาผลาญเชื้อเพลิงแต่ละท่อนหมดแล้ว จะช่วยส่งดาวเทียมเข้าสู่วงโคจรได้สำเร็จ ซึ่งเมื่อถึงเวลา คุณเคเองก็ควรจะละทิ้งบางสิ่งออกไป ไม่ว่าจะเป็นความเกียจคร้าน ศักดิ์ศรี ความทะนงตัว หรือรายจ่ายฟุ่มเฟือย เพราะถ้ามองย้อนกลับไปด้วยประสบการณ์แล้ว อันที่จริง สิ่งเหล่านั้นล้วนเป็นสิ่งที่ไร้สาระ และถ้าคุณโยนทุกอย่างที่ไม่จำเป็นทิ้ง เหมือนจรวดสลัดท่อนเชื้อเพลิงหมดคุณค่า เพื่อให้น้ำหนักเหลือน้อยแล้ว ตอนนี้คุณจะพบว่าตัวเองเบามาก และรู้สึกเป็นคนใหม่ที่สามารถวิ่งไล่ตามความฝัน ผมขอให้คุณเตรียมพร้อมออกบินอีกครั้ง สุดท้ายนี้ผมมีเรื่องจริงของคนรู้จักที่อยากเล่าให้ฟัง หลังจากที่เขาเรียนจบมหาวิทยาลัย ก็สอบสัมภาษณ์งานไม่ผ่านถึง 19 ครั้ง เขารู้สึกแย่มาก เพราะมัวแต่นับจำนวนครั้งที่ตัวเองสอบตก ตอนแรกแค่ไม่กี่ครั้ง แต่ทำไปทำมาเกือบ 20 ครั้ง เขาไม่ได้ผิดหวังที่ตัวเองหางานไม่ได้ แต่อับอายที่สังคมไม่ยอมรับตัวตนของเขา คุณเคก็น่าจะเข้าใจดีว่าความรู้สึกที่เหมือนตัวเองถูกสังคมปฏิเสธ ทุกข์ทรมานขนาดไหน แต่ว่าตอนนี้เขาคนนั้นได้กลายเป็นเจ้าของบริษัทแล้ว ตอนสัมภาษณ์พนักงานใหม่ เขาจะพูดเสมอว่า คนที่บริษัทต้องการไม่ใช่คนที่เก่งหรือฉลาด แต่ต้องการคนที่มีลักษณะเหมาะสมที่จะทำงานนั้น คนที่เหมาะสมกับงานอย่างหนึ่ง อาจดูไร้ศักยภาพกับงานอีกอย่างหนึ่ง แน่นอนว่าคุณเคเองก็ไม่ได้ถูกสังคมปฏิเสธหรือถูกมองว่าเป็นคนไร้ศักยภาพ เพียงแต่อาจยังไม่เจองานที่ทำได้ดีที่สุด หรือเจอสังคมที่ยอมรับตัวคุณ ดังนั้นการเริ่มต้นทำงานจากตำแหน่งเล็กๆ จึงไม่ใช่เรื่องที่น่าสมเพช แต่การไม่ทำสิ่งใดเลย แม้กระทั่งลองดูก่อน ค่อนข้างน่าสมเพชมากกว่า เพราะสิ่งที่ตัดสินความเป็นตัวคุณไม่ใช่ที่ทำงานแรก แต่เป็นที่ทำงานสุดท้าย คุณเคครับ แม้รู้สึกสิ้นหวังเพียงใด ก็อย่าเพิ่งถอดใจ เพราะสิ่งสำคัญไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณวิ่งหรือไม่ คุณหกล้มหรือเปล่า แต่สิ่งสำคัญอยู่ที่ว่า เมื่อคุณล้มลงไปแล้ว คุณลุกขึ้นอีกครั้งหรือไม่ ช่วงเวลาที่ดูเหมือนผ่านมาอย่างสูญเปล่าตอนนี้ อาจเป็น 5 ปีของไผ่เหมาจู ใบสมัครงานและเรซูเม่หลายสิบใบที่ส่งไปยังบริษัทต่างๆ อาจจะเป็นเพียงไฟที่ทำให้น้ำเดือด 100 องศาเซลเซียส ก่อนจะระเหยเป็นไอ และอีกไม่นานช่วงเวลาของค่าตอบแทนที่รอคอยก็จะมาถึง เมื่อถึงเวลาที่ต้นไผ่เจริญเติบโตจนสูงสง่างามที่สุดในโลก เมื่อถึงเวลาที่ไอน้ำล่องลอยอย่างเป็นอิสระ ผมเองหวังว่าสักประโยคในจดหมายฉบับนี้จะเป็นเครื่องมือที่ช่วยเรียกความมั่นใจของคุณเคให้กลับคืนมาได้ ขอให้สู้อย่างกล้าหาญ คิมรันโด ปลอเรื่องคนที่ตกสัมภาษณ์งาน 19 ครั้งที่ผมเล่าให้คุณฟัง ชั่งใจอยู่นานว่าจะบอกชื่อจริงของเขาดีหรือไม่ เพราะนี่คือเรื่องราวของประธานคังพยอนซอง แห่งสมาคมสื่อสิ่งพิมพ์ ณ หมู่บ้านวรรณกรรม ซึ่งถ้าไม่ได้ความอนุเคราะห์เรื่องราวของท่าน ผมคงไม่สามารถเขียนจดหมายตอบคุณเค ผ่านหนังสือเล่มนี้ได้ ดังนั้นเห็นทีว่าทั้งผมและคุณเค คงต้องขอบคุณประสบการณ์ความล้มเหลวหลายครั้งของเขา